สวัสดีค่ะ น้องอิงชิสาวิเศษกุลนะคะ หรือว่า LGLM The Voice of China นะคะ วันนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ 26 ปีของการจากไปของเติ้งลี่จวินนะคะ วันนี้อิงก็อยากจะมาเล่าเรื่องระหว่างอิงกับเติ้งลี่จวินนะคะ ความรู้สึกกับทุกเรื่องที่ผ่านมา อิงว่าทุกคนคงทราบดีในหลายๆปีนี้นะคะสำหรับอิงเนี่ย เติ้งลี่จวินเป็นนักร้องที่ไม่เหมือนนักร้องคนอื่นนะคะ จะพูดว่ายังไง เป็นคนที่นิสัยน่ารักนะคะ ร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่คอยให้ความสุขกับทุกคนมาตลอดนะคะ ซึ่งในชีวิตของเธอเนี่ยก็จะมีอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การร้องเพลง หรือว่าเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ไม่ว่าจะยังไงอะ ถึงเวลาที่อยู่บนเวทีแล้ว เติ้งก็จะเก็บอาการนั้นได้นะคะ แล้วก็เรียกว่าให้ความสุขกับทุกๆคนมากกว่าตัวเองซะอีก สำหรับอิงคิดอย่างนี้นะ เพราะว่าที่อิงเห็นในคลิปวิดีโอเอ่ยอะไรเอ่ย เพราะว่าอิงไม่เคยเจอตัวจริงนะคะ เพราะว่า <laughs> เกิดไม่ทันนะคะ <laughs> อิงก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย รู้สึกว่ามีพรหมลิขิตอะไรบางอย่างที่ทำให้อิงได้มาฟัง ได้มารู้จักนะคะ แล้วก็ทำให้อิงได้มาร้องจนถึงทุกวันนี้ อิงก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ร้องเพลงของเติ้งนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ว่า เอ้ย เราทำได้ เราร้องได้ แล้วเราก็อยากให้คนรุ่นหลังแบบอิง อายุเท่าอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ฟังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเพลงเก่าๆอย่างเงี้ย มันคนร้องน้อยนะคะ แต่ถึงยังไงก็เป็นเพลงอมตะค่ะ ทุกคนร้องหรือว่าฟังเนี่ยก็จะรู้สึกนึกถึงวันๆเก่าๆนะคะ ความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้น สำหรับอิงก็ถือว่าเติ้งลี่จวินก็เป็นคุณครูคนหนึ่งเลยนะคะ ถึงเราจะไม่เคยเจอกัน แต่ว่าอิงสัมผัสได้ว่าเวลาร้องเพลงหรือว่าเวลาพูดหรือว่าสิ่งที่อิงเห็นในคลิปวิดีโอนะคะ มันทำให้สื่อถึงจิตใจข้างในจริงๆของทุกคน อิงก็คิดว่าทุกคนน่ะก็สัมผัสได้ถึงพลังงาน แล้วก็เขาเรียกอะไรคะ เป็นพลังบวก เป็นพลังที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกดี ฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจนะคะ ก็ เป็นพลังงานที่ Amazing มากๆนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ อิงก็เลยได้แรงบันดาลใจจากเติ้งลี่จวินมาเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การใช้ชีวิต มุมมองแง่คิดนะคะ ซึ่งตอนที่อิงได้ไปจีนอิงก็ได้เจอ พี่ชายของเติ้งลี่จวินนะคะ แล้วก็ แม่บ้าน หรือว่าคนใกล้ชิดของเติ้งลี่จวินเนี่ยเขาจะพูด เรื่องราวของเติ้งลี่จวินให้อิงฟังนะคะ ตลอด โดยที่อิงไม่ต้องถามเลยก็ได้ เพราะว่าอิงก็ <laughs> ตั้งใจฟังนะคะ ก็คุยกันปกติ รู้สึกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ร่างกายไม่ได้อยู่แล้ว แต่ เติ้งลี่จวินยังอยู่ในใจของคนทุกคนที่รักเธอเลยนะคะ เพราะว่า ถึงจะพูดถึงทีไรก็น้ำตาจะไหลตลอด <laughs> รักมากๆ และทุกคนยังจำได้แม่นแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไง ซึ่งอิงก็ได้ไปสัมผัสมาแล้ว ว่า ทุกคนน่ะคิดถึงและก็รัก จนถึงปัจจุบันจะเป็น ครบรอบ 26 ปีแล้วก็ตามนะคะ เวลาผ่านไปไวมาก ซึ่งอิงก็ รู้สึกคิดถึง แล้วก็ ถ้ามีโอกาสเรามาเจอกันในฝันบ้างก็ได้นะคะ <laughs> ไม่เคยเลย ซึ่งอิงก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงของเติ้งลี่จวินไปนานๆนะคะ ถือว่าเป็นเพลงอมตะที่ควรอนุรักษ์ไว้ แล้วสุดท้ายนี้ช่วงโควิดนะคะ อิงก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
そして。
日本レコード大賞新人賞を発表いたします。新人賞、空港を歌いましたテレサ・テンさん。テレサ・テン、それ。
香港からやってきた実力派、15歳から歌っている4年間のキャリアが大人の歌手として評価されています。おめでとう。曲は空港、テレサ・テンさん。
何も知らずにあなたは。夢の涙をこらえさよなら言うの。どうぞ帰ってあの人のもとへ。私は一人去ってゆく。どうもありがとうございました。